1577 Home Shopping ฉลองครบรอบ 8 ปี แจกรถ 8 คันสร้อยคอทองคำ ซื้อสินค้ารับคูปองลุ้นเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาพบกับแคนเช่นเคยครับในรายการตามติดชีวิตดาวนะครับ เวลาเที่ยงครึ่งอย่างนี้ครับแคนจะพาคุณผู้ชมไปตามติดชีวิตของคนในวงการบันเทิงนะครับแบบเจาะลึกมาฝากกันทาง Act Channel แห่งนี้ครับแหมที่เสียงร็อกขนาดนี้นะครับเพราะว่าวันนี้นะครับรายการตามติดชีวิตดาวจะพาคุณผู้ชมไปตามติดหนุ่มร็อกคนหนึ่งครับซึ่งเขาคนนี้นะฮะหล่อกายหล่อทั้งใจ ไม่ใช่ใครที่ไหนครับคือพี่โตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์นั่นเองครับซึ่งตอนนี้นะครับพี่โตโน่กำลังถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ที่มีชื่อเพลงว่าบ้าคิดถึง เพลงนี้นะครับต้องบอกว่าเนื้อหาโดนใจวัยรุ่นมากๆหลังจากที่ห่างหายจากการร้องเพลงไปนานนะครับกลับมาครั้งนี้พี่โตโน่กลับมาพร้อมกับลุคใหม่นะครับซึ่งต้องบอกว่าทรงผมทรงใหม่แนวเพลงแนวใหม่และก็สไตล์การแต่งตัวแบบใหม่นะครับซึ่งต้องบอกว่าหล่อเท่เร้าใจสาวๆอย่างแน่นอนบรรยากาศการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงนี้จะเป็นอย่างไรและความคิดถึงของพวกเขาจะบ้าขนาดไหนนั้นไปชมกันเลยครับ
ทุกๆเช้าบนเตียงนอนยังกอดหมอนไม่ยอมตื่นใจมันอยากจะฝันต่อ มันสวยๆที่มีกันฝันของฉันที่
สวัสดีครับผมโตโน่นะครับวันนี้นะครับก็มาถ่าย MV กัน นี่ก็กำลังเป็นถ่ายเพื่อนๆในวงของผมอยู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวของผมนี่ต้องมีสาวๆหน่อย นะครับตอนนี้ก็ ถ่ายบนเวทีมวย ครับก็น่าสนุกดียังไงรอติดตามนะครับผม
ทุกๆเช้าบนเตียงนอนยังกอดหมอนไม่ยอมตื่นใจมันอยากจะฝันต่อ ฝันสวยๆที่มีกันฝันของฉันที่มีเธอ
อยู่คนเดียวมันเหงาครับลมมันเย็น
ต้องมีเป็นแก๊งเลยนะ
ต้องเล่นกับเพื่อนเนาะ สนุก
แถว slow ที่เป็น speed ธรรมดา
คิดถึงเธอคิดถึงทุกลมหายใจเธอรู้ไหมหายใจไม่ค่อยทัน เธอเป็นคนทำให้ใจของฉันเต้นแรงขนาดนั้น
ข้างหลังหลบออกมาหมดเลย พร้อมครับ เทปไป
4 3 2 เช้าบนเตียงนอนยังกอดหมอนไม่ยอมตื่นใจมันอยากจะฝันต่อ สวยที่มีกันฝันของฉันที่มีเธอยังเท่าไรก็ไม่พอ คิดถึงเธอคิดถึง
คุณเดินหน้าเข้ามาหน่อยไปซ้ายตัวเองหน่อยคุณ มือเบสไปซ้ายตัวเอง คุณเดินเข้ามาซ้ายตัวเอง
เหนื่อย ความคิดถึงมันซุกซนทำให้คนคิดถึงกันหยุดมันไม่ไหวทำไม่ได้ทำไม่ได้ความคิดถึงบังคับใจทำให้ฉันคิดถึงเธอหยุดใจไม่ไหวทำไม่ได้ทำไม่ได้
ก็ สนุกครับ สนุกดีแต่ว่าดูท่าแล้ววันนี้คงต้องใช้แรงเยอะมากๆเพราะว่าพี่ต่อเขาเป็นแนวแบบปล่อยยาวนะครับแล้วก็เหมือนกับเราต้องเล่นจริงแล้วก็ร้องจริงนะครับก็รู้สึกว่ามันก็เหมือนเล่นคอนเสิร์ตบนเวทีมวยก็ไม่เคยเล่นมาก่อน <laughs> แต่ว่าก็อาจจะ ลองเล่นกับ ขาไมค์มากขึ้นแต่ว่าเราก็ต้องพยายามหาไปครับเพราะว่าก็ยังไม่ เพิ่งมาเห็นขาไมค์แบบนี้เพราะว่าพี่ต่อเขาก็ออกแบบมาให้เราเป็นโลโก้ของเราแล้วก็ลองเล่นกับมันดูเดี๋ยวต้องลองดูว่าเราทำอะไรกับมันได้บ้าง แต่ว่าก็ไม่อยากติดว่าต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ก็ปล่อยให้ อารมณ์มันพาไปสนุกกว่า
นี่แค่จบไปเทปแรกก็ทำเอาโตโน่เหนื่อยพอสมควรเลยละค่ะ ช่วงหน้ากลับมาดูโตโน่พร้อมกับเพื่อนๆในวงกับการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอจะเป็นยังไงห้ามพลาดค่ะ เฉลยคำถาม
ความคิดถึงมันซุกซนทำให้คนคิดถึงกันหยุดไม่ไหวทำไม่ได้ทำไม่ได้ความคิดถึงบังคับใจทำให้ฉันคิดถึงเธอหยุดใจไม่
กลับมาอยู่กับช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ ตอนนี้โตโน่กับเพื่อนๆสมาชิกในวงดนตรีก็พร้อมแล้ว ถ้าอยากรู้ว่าแต่ละคนจะวาดลีลาได้เด็ดขนาดไหน โดยเฉพาะโตโน่ที่ทุ่มเทให้กับท่าโยกเท่ๆพร้อมขาใหม่ งานนี้จะออกมาหล่อเท่สมใจแค่ไหนตามติดไปดูกันเลยค่ะ
ฉากในการเล่นบน เวทีมวยนะครับ ก็ได้เป็นการเล่นกันครั้งแรกกับเพื่อนๆในวงนะครับ ก็รู้สึกสนุกดีครับแล้วก็เหนื่อยเพราะว่าตอนเล่นมันต้องร้องจริงๆไม่งั้นมันก็ไม่เหมือน ประมาณหลักเทปครับแล้วก็เพื่อนเพื่อนก็ต้องเล่นกันจริงๆด้วยนะครับให้มันไปพร้อมกับดนตรีครับเพื่อให้ได้ภาพที่มันสวยงามซึ่งพวกเราก็เต็มที่กันทุกคนครับถ้ายังไงก็แฟนๆก็รอติดตามนะครับกับเพลงแรกในอัลบั้มแรกของพวกเราซึ่งดีใจแล้วก็ภูมิใจมากครับที่ พวกเราได้มาทำสิ่งที่เรารักกันในวันนี้
ทำไม่ได้ทำไม่ได้ห้ามหัวใจไม่ได้เลย
เราลองหมุนหรืออะไรก็ได้นะให้มัน move เยอะๆเพราะว่า slow มันจะได้ออกมาสวยๆ
ครับ
แล้ว band ก็พยายามเล่นให้มัน หนักๆนะ หมุนตัวก็ได้หรืออะไรก็ได้
อาจจะลองเอาขาตั้งพาดบ่านะแล้วก็หมุน
หมุนให้มันเท่ๆ
อะไรสักหน่อยแล้วก็
ถ้าขึ้นมันเลยมันจะนี่หน่อย ใหญ่อะไรหน่อยอ่ะ
ฉันไม่รู้ว่าใจเธอนอนละเมอเป็นชื่อของใครฉันไม่กล้า
หน้าตามันเขี้ยวไว้นะทุกคนนะ หน้าตาแบบเน้นความสะใจเป็นหลักนะครับ พร้อมนะ เอ็น โน่อย่าไปพอดอะนะสเตปป้งปุ๊บพอมันรู้ว่าพอรู้ว่าจะลงปุ๊บเนี่ยหมุนทันทีอย่ารอให้ลงปุ๊บแล้วหมุน นั่นแหละโอเค Action 3 2 1 Action โอเคครับ สับหน้าเลยครับพักกินน้ำก่อน นักดนตรีลงมาพักก่อนครับ เดี๋ยวขอโน่อีกสักเทปหนึ่งซับหน้า
ได้เห็นมาดของหนุ่มๆกับลีลาการออกจังหวะแบบร็อกๆไปแล้วนะคะ ช่วงหน้าโตโน่ขอโชว์เดี่ยวขึ้นเวทีแบบเบาๆ พร้อมกับบรรดาสาวๆที่จะมาขยับจังหวะให้ดูน่ารักไปอีกแบบค่ะ จะเป็นยังไงห้ามพลาดค่ะ เฉลยคำถามจากสัปดาห์
กันภัยคุณทุกย่างก้าวโทร 02 285 8888
ทำไม่ได้ความคิดถึงบังคับใจทำให้ฉันคิดถึงเธอ
กลับมาอยู่กับช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ และก็ถึงเวลาที่โตโน่รอคอยค่ะ นั่นก็คือได้ขึ้นเวทีพร้อมเหล่าสาวๆแดนเซอร์ เรารีบตามติดไปดูดีกว่าค่ะ ว่าโตโน่เวลาอยู่บนเวทีกับสาวๆจะมีอาการยังไงบ้างตามมาเลยค่ะ
เดี๋ยวจะมีแดนเซอร์แล้ว
ฉันไม่รู้ว่าใจเธอนอนละเมอเป็นชื่อใครฉันไม่กล้าจะถามหรอก คิดถึงฉันก็ดีไปถ้าไม่ใช่
ก็เป็น แนวที่เราชอบนะครับเราชอบเรารักก็มาทำแนวร็อก นะครับกับอัพจีนะครับแล้วก็ โชคดีได้เพื่อนๆที่ชอบเพลงแนวเดียวกันนะครับมาทำเป็นวงแล้วก็ทำเป็นอัลบั้มออกมาโดยที่มีพี่ๆน้องๆไม่ว่าจะเป็นพี่วงฟังกี้เบอร์เกอร์นะครับหรือ Natural Sense นะครับที่มาแจมๆกันครับก็ดีใจขอบคุณสำหรับการต้อนรับที่อบอุ่น กับบ้านอัพจีนะครับในการทำเพลงขอบคุณพี่ต่อแสงคมแล้วก็เพื่อนๆทุกๆคน บ้าคิดถึงเนี่ยเนื้อเรื่องเนี่ยพี่เขาแต่งเอาไว้ก่อนครับแล้วเรามาขอดูก็เลยมาขอเขาขอเพลงพี่เขาเนี่ยเอามาทำมาเปลี่ยนดนตรีครับแล้วก็อาจจะเปลี่ยนคำนิดหน่อยครับผมเพราะว่า เขาแต่งไว้ดีแล้วแล้วก็เนื้อหามันตรงกับตัวผมแปลกดีแต่ว่าเนี่ยไอ้ที่ยากที่สุดสำหรับผมเนี่ย ที่มีแดนเซอร์ คือว่า ถ่ายกับวงมันก็โอเคนะแต่ว่า สาวๆมาเต้นก็ไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงไม่รู้ว่าพี่เขาจะให้เต้นหรือเปล่า เต้นไม่เป็น
ลองขออีกทีครับ ระวังจะแบบฟาดหน้าน้อง ถ่ายอยู่ใช่ไหมถ่ายข้างในก็ได้เดี๋ยวหล่นมันเนี่ยเข้าไปเข้าไป พี่ชอบตรงเนี้ย
เธอเป็นคนทำให้ใจของฉันเต้นแรงขนาดนั้นได้ยังไง ความคิดถึงมันสุขสนทำให้คนคิดถึงกันหยุดมันไม่ไหวทำไม่ได้ทำไม่ได้ความคิดถึงบังคับใจทำให้ฉันคิดถึงเธอหยุดใจไม่ไหวทำไม่ได้ทำไม่ได้ห้ามหัวใจไม่ได้เลย
ไฟแท็กซี่ โอเค พร้อม เทปไป
4 3 2 5
โอเค
ผมถึงแฟนๆเพื่อนๆ Acts Channel ทุกคนนะครับยังไงผม TONO ก็ขอฝาก MV บ้าคิดถึงไว้ด้วยนะครับยังไงรอติดตามดูนะครับพวกเราตั้งใจมากๆแล้วก็ตื่นเต้นมากๆกับ การทำเพลงกับอัพจีนะครับเป็นรู้สึก ดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆที่มาจากเดอะสตาร์แล้วเราก็ได้ทำตามความฝันของเรายังไงฝากด้วยนะครับส่วนรหัสดาวน์โหลดนะครับสำหรับเพลงบ้าคิดถึงดอกจัน1234666ขอบคุณทุกๆคนมากครับที่สนับสนุน
ความคิดถึงมันซุกซนทำให้คนคิดถึงกันหยุด
เป็นยังไงบ้างครับเห็นกันไปแล้วนะครับต้องบอกว่าลุคใหม่ของพี่โตโน่เท่หล่อบาดใจเลยใช่ไหมล่ะครับเพราะฉะนั้นนะฮะนอกจากนั้นเนี่ยการทำงานของเขานะครับในการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอในครั้งนี้ต้องบอกว่าพี่โตโน่ทุ่มเทมากๆเพราะว่าการถ่ายในแต่ละครั้งนะครับต้องบอกว่าถ่ายหลาย take มากๆและจากเพลงของพี่โตโน่นะครับเป็นเพลงสนุกเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละ take จะเหนื่อยมากๆแต่ว่าพี่โตโน่ของเรานะครับก็ทุ่มสุดตัวทุก take จริงๆต้องขอชื่นชมครับในความตั้งใจของพี่โตโน่มากๆเพราะฉะนั้นนะครับแฟนคลับได้ยินอย่างนี้แล้วนะครับก็ต้องรอดูนะครับมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ที่มีชื่อเพลงว่าบ้าคิดถึงซึ่งก็จะออกอากาศให้ชมกันเร็วๆนี้ครับและอีกอย่างหนึ่งครับถ้าเกิดรักกันจริงนะครับยังไงก็ต้องสนับสนุนของแท้เท่านั้นด้วยนะครับเอาละครับวันนี้รายการตามติดชีวิตดาวหมดเวลาแล้วครับคุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับหรือว่าเข้าไปพูดคุยกับเราได้ครับที่ www.facebook.com/ ตามติดชีวิตดาวนะครับและกลับมาพบกับรายการของเราได้ใหม่ครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงตรงและก็ออกอากาศซ้ำนะครับเวลา 5 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็นคราวหน้าครับรายการตามติดชีวิตดาวจะพาคุณผู้ชมไปตามติดใครที่ไหนนะฮะติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีครับ
ใจไม่ไหวทำไม่ได้ทำไม่ได้